หน้างานเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะทั้งสเตย์ทั้งลวดหนามและประตูเลื่อนค่ะ ซื้อกุญแจมาล็อกด้วยนะคะ ถึงลวดหนามฝั่งป่านี้ 20 เมตรค่ะ แล้วก็จะมีฝั่งทุ่งนา 6 ต้น 10 เมตรนะคะ ประตูไหลลื่นดีค่ะ ไม่ต้องกลัวเปิด ไม่ต้องกลัวเปิดยาก เปิดมือเดียวออกเลยค่ะ ใส่มือจับให้ที่ล็อกให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เราจะทำโค้งลงนะคะ กันขโมยยกประตูไปขาย โค้งลงกับพื้นเลยค่ะ ถ้าใส่กุญแจล็อกก็คือจะยกออกไม่ได้ค่ะ หัวเสาคือหัวเสาที่ใส่ลวดหนามปิดปูนให้เรียบร้อยนะคะ ปิดปูนให้หมดแล้วค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ โอกาสหน้าเรียกใช้บริการใหม่นะคะ เดี๋ยวช่างจะได้ไป ต่อที่หน้างานเขมราฐค่ะ ตรงไหนไม่ดีติชมได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ